ว้ายไฮลอสตัว meta season นี้หลุดแบนแล้วแบบนี้เจ๊จะพลาดโอกาสนี้ได้อย่างไรจ้าว่าแล้วเจ๊ก็เลยหยิบมา roam ซะเลยจ้าแต่ด้วยความที่กด solo rank อะเนาะบางทีจังหวะที่เราเข้าไปเปิดให้ก็ไม่มีเพื่อนเติมดังนั้นกว่าจะจูนกับจังหวะการเล่นของทีมตัวเองได้เจ๊ก็ขิดไปถึง3ครั้งด้วยกันแล้วจังหวะนั้นเองที่เจ๊ตามอิริเทลไปเข้าพุ่มกลายเป็นจังหวะถูกรุมจาก3ทางเลยจ้าว่าแล้วเจ๊เลยรีบกันชูกับนาน่าออกไปสุดท้ายก็ต้านไม่ไหวชูกระโดดไปหาอีริเทลแล้วจ้าแล้วตอนนั้นเองเจ๊ก็ถูกชูล็อกเป้าเอาไว้จนเกือบจะขิดไปแต่ด้วยความที่แต้มบุญของเจ๊ยังไม่หมดป่าทีมเจ๊จึงตามมาซ้อนทันและนั่นทำให้เจ๊รอดไปเส้นยาแดงผ่านแปดเลยจ้ะเธอส่วนนาน่าชูและโรเจอร์กลับกลายเป็นเจอมาที่ส่งกระบอกเป็นแพ็ค3กันเลยทีเดียวซึ่งว่างานนี้เป็นจังหวะโคตรเฟี้ยวเพราะว่าหลอดกำลังจะเกิดแล้วจ้าและนั่นทำให้ทีมโมเจ๊เนี่ยมีโอกาสที่จะตั้งลำแล้วก็ไปโซนพื้นที่กันแถวหลอดเลยนะจ๊ะโดยเจ๊เองก็มาซุ่มอยู่ที่พุ่มนี้ก่อนที่อีริเทลจะตามมาอยู่ด้วยแล้วนาน่ากับ carry ที่กะจะมาเอาคลิปตัวนี้ก็เลยกลายไปถึงคราวซวยถูกพ่อเจ๊ช่วยกันรุมตีที่จริงงานนี้นาน่าควรจะม้วยแต่ด้วยความที่นางยังมี passive อยู่นางก็เลยหนีไปได้ซึ่งบอกตามตรงจะหนูทีแรกกะจะตามไปซ้ำนาน่าแล้วนะทว่าด้วยความที่เหลือไปเห็นว่าอีริเทลกำลังจะขิดแล้วจ้ารวมจนเจ๊จึงต้องรีบเข้าไปกันอีริเทลเอาไว้เพราะบอกเลยว่างานนี้ carry จะตุยเย่ไม่ได้และแล้วนาน่าก็เลยรอดไปด้วยประการฉะนี้จ้ะเธอแล้วช็อตนี้เจ๊โคตรเหวอแค่กะจะไปช่วยตีเฉยๆแต่ดันกลายไปร้านแบบส้มของเขามาเฉยเลยยังดีที่เพื่อนร่วมทีมไม่ถือสานะจ้าเราก็เลยเล่นกันต่อไปช็อตนี้เองเจ๊ก็มีโอกาสที่ใช้ ulti เปิดไฟโดยทีมโมเจ๊ก็โถมเข้าไปปิดคิวโรเจอร์ได้ก่อนที่คิวต่อไปจะเป็นคิวของมินสิทธาที่ถูกทีมโมเจ๊เตะกระบอกไปทางลัดจ้าแน่นอนว่าจังหวะดีขนาดนี้พวกเราก็ควรจะไปเอาหลอดแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนบางส่วนอยากไถป้อมก่อนพวกเขาเลยยังสูงกันอยู่ที่ป้อมก่อนที่ยูโดร่าจะกลายเป็นฝ่ายพลาดท่าถูกนาน่าปิดคิวอันนี้ชูที่ฝั่งตรงข้ามก็วิ่งฉิวเข้ามาเปิดไฟเลยจ้าขอโทษนะจ้าเจ๊ยังอยู่ว่าเราก็ stun เข้าไปหนึ่งกลุ่มจะใช้วงเวทเติม damage แล้วก็ปิดคิวชูไปได้ถึงจะได้คิวมาอย่างไร พวกเราก็ได้เสียจังหวะที่จะเอาหลอดตัวนี้แล้วและใช่แล้วจ้าหลังจากนั้นทีมโมเจ๊เนี่ยด้วยความที่กลับไปรีเลือดที่บอกก่อนจากนั้นพวกเราจึงค่อยย้อนมาซุ่มอยู่ที่หลอดโดยณตอนนี้ที่ฝั่งตรงข้ามเขาก็ตีหลอดอยู่เจ๊เองก็ยืนดูจนเห็นโอกาสเหมาะๆก็เลยใช้ ulti เข้าไปเปิดไฟแน่นอนจ้าด้วยความที่ป่าทีมเจ๊ยังมาไม่ถึงแถมโรเจอร์เขาก็มี spell farm อยู่สุดท้ายโรเจอร์ก็เลยได้หลอดตัวนี้ไปเขาว่าราคาที่ทีมฝั่งตรงข้ามต้องจ่ายก็สูงอยู่เหมือนกันนะจ๊ะเพราะนอกจากจะต้องแลกด้วยชีวิตของมินสิทธาแล้วยังไม่แคล้วกลุ่มที่เหลือเนี่ยก็ถูกทีมว่าเจวิ่งไล่ก่อนที่ในจังหวะนี้เองยูโดราจะมาถึง team fight แล้วนางก็เติม damage เข้าไปอย่างว่องไวจนสามารถปิดคิวทั้งนาน่าและคารี่ได้กลายเป็น double kill ของยูโดราไปโดยปริยายโอ้โหให้ตายยูโดรานี่ burst damage แรงจัดๆเลยอะเธอโอเคหนูหลังจากที่ล้างแค้นไปได้แล้วเนี่ยทีมโมเจก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแยกย้ายกันไปช่วยกันเคลียร์เลนซึ่งก็แน่นอนว่าเคลียร์ได้จ้านั่นทำให้เกมดำเนินไปจนถึงนาทีที่หลอดตัวใหม่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งเพราะว่าหนนี้นั้นเทอริสล่ากับพลาดท่าถูกโรเจอร์ปิดคิวไปก่อนแถมยูโดร่ากำลังจะขิดแบบนี้แล้วเจ๊กับเอริเทลก็เลยเปิด ulti เข้าไปช่วยก่อนที่โรเจอร์จะถูกเอริเทลส่งกลับบ่อไปมินสิทธานั้นอยู่ใน position หนีไม่ได้สุดท้ายนางก็เลยขิดไปอย่างที่เห็นเลยจ้ะเธอโอเคจ้ะหนูหลังจากนั้นก็เป็นจังหวะที่หมอเมงโดยทีมโมเจก็รีบเร่งไปเอาหลอดอีวาตัวนี้แน่นอนจ้าว่าพวกเราก็ได้หลอดตัวนี้มาครอบครองแบบง่ายดายไม่มีใครมาขัดขวางได้และแล้วพวกเราก็รอได้ป้อมที่ฝั่งตรงข้ามพร้อมกับจังหวะที่หลอดปะทะป้อมจุดนี้ก็ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะยอมจ่ายทุกอย่างเพื่อที่จะต้านเอาไว้ว่าสุดท้ายก็ต้านไม่ไหวและแม้ว่า carry จะสามารถปิดคิวรีเทลไปได้แต่นางก็แลกไปด้วยชีวิตของนางอยู่ดี สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยจ้าเพราะตอนนี้ทีมฝั่งตรงข้ามก็ป้อมแตก3ทางแล้วนะไม่มี marksman คอยจ่าย damage อีกก็อ่วมเลยจ้าอย่างที่เห็นนะว่าโรเจอร์ก็สังเวยชีวิตตัวเองไปแถมแม้ชูจะกระโดดเข้ามาขวางเอาไว้แต่ชูก็ขิดไปในเวลาไล่เลี่ยกันและแล้วหลังจากนั้นทีมของว่าเจ๊ก็เลยสามารถขึ้นมาใหญ่ของทีมฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปด้วยประการฉะนี้นี่เองจ้ะเธอ และแน่นอนว่ามง MVP ก็ตกเป็นของเจ๊สมกับที่ไฮลอสเป็นตัว meta เลยนะหนู อย่างไรก็ดีไม่ได้หมายความว่าหนูจะหยิบไฮลอสมาได้ทุกเกมนะจ๊ะแต่เรื่องนี้ถ้าจะให้เจ๊อธิบายอ่ะมันก็ยาวอยู่ เพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดซับซ้อน เอาอย่างเกมนี้เนี่ยตามปกติแล้วไฮลอสเขาจะแพ้ทาง carry เพราะนางเป็น marksman ที่มี mobility เลยทำให้ไฮลอสจับตัวนางได้ยาก แต่ก็นั่นแหละจ้า ถึงแม้ตัวละครมันจะแพ้ทางกันอะไรอย่างไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังมีปัจจัยอื่นให้เข้ามาร่วมพิจารณาอีกและหนึ่งในนั้นก็คือ skill play ของคนที่หยิบฮีโร่นั้นมาเล่นด้วยเช่นกัน ว่าแต่หนูๆนั้นชอบหยิบไฮลอสมาเล่นในสถานการณ์ไหนมาแชร์กันดูนะจ๊ะแล้วเจ๊จะรออ่านคอมเมนต์นะบ๊ายบาย